มิงลาบา ชื่อดานะคะ ขายก๋วยเตี๋ยวพม่าอยู่หน้าวัดซิกค่ะ เปิดมานานแล้วค่ะ 12 จะ 13 ปีแล้วค่ะ ที่แรกเราเป็นลูกน้องคนอื่นเขาค่ะ แล้วก็เจอพี่เขาก็เลย แต่งงานกันค่ะ แล้วก็มีลูกแล้วก็ไม่อยากทำคนบ้านคนอื่นเขาอะเราก็ทำตัวเอง เปิดร้านเล็กๆหน่อย คือเราเคยทานมาที่พม่าค่ะ ก็เลย จำได้ว่าสูตรแบบนั้น แล้วก็อีกอย่างนึงแม่เราก็กลับบ้านไปพม่าแล้วก็มาบ่อยๆ แม่เขาก็รู้ว่าทำยังไงบ้าง แม่สอนมา เตี๋ยวพม่าเหรอคะ อับเปรี้ยว ข้าวซอยค่ะเปรี้ยวจะแบบซุปถั่วค่ะ ซุปถั่วทำจากถั่วแล้วก็มีเส้นใหญ่ ที่พม่าเน้นกินถั่วมากกว่าค่ะ เขาไม่ค่อยได้กินทุกเนื้อสัตว์เท่าไหร่ แบบแขกแบบพี่นะ เพราะว่าเราเป็นแขกพม่าแขกพม่าค่ะ พม่าแท้ๆเขาจะชอบกินพวก กะปิพวกปลาอะไรนี่เขาชอบกินแบบว่ามีคาวๆแต่ พวกพี่เขาไม่ค่อยได้ทานกันไงก็เลยกินมังค่ะ วันเดอร์วูก็เป็นเต้าหู้เหมือนกันค่ะทำจากถั่วเหลืองค่ะ อันนี้ ต้องทำแบบ เต้าหู้ก่อนแล้วหั่นเป็นอันนี้เป็นน้ำ ผักดองอันนี้ที่เราทำเองค่ะค่ะผักดองบ้านเรานั่นแหละที่ค่ะเอาไปยำได้แบบ มีรสชาติเพิ่มขึ้นนิดนึงค่ะ ยำใบชาจะถั่วค่ะสลัดพม่าแล้วมามันแพ็กเกจมาของเขาอยู่แล้วถั่วอะไรมันก็มาเป็นแพ็คๆนะคะเราก็ใส่พวกผักไปแล้วก็ยำนิดหน่อย ใบชาคือคล้ายๆชาเขียวอ่ะ อาหารเอาไปดองค่ะ เครื่องเทศจะมาจากพม่านะคะ แล้วก็เส้นจะเส้นที่นี่ค่ะ เพราะว่ามันมาจากไกลอ่ะกว่าจะมามันก็กินไม่ได้แล้วอ่ะ เราไม่คิดว่าจะแบบ นี้ได้ทุกวันนี้ได้วันเนี้ยนะ ตอนนี้ก็ทุกคนก็แบบเปิดใจกินกันเยอะค่ะ ดีใจ <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวพม่าอยู่ที่พาหุรัดนะคะ มาชิมกันได้นะคะ ติดกับวาซิกเลยค่ะ